ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์วันนี้จะมาแนะนำการใส่ปุ๋ยในนาข้าวที่เป็นข้าวนาปีวันนี้เราจะมาเจาะจงในแต่ละกลุ่มสายพันธุ์เลยก็คือ ในเรื่องของกลุ่มข้าวเบาหรือทางอีสานจะเรียกกันว่าเป็นข้าวดอนะครับอันนี้ที่เป็นข้าวนาปีกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับจากที่ผมได้แนะนำไปว่าปุ๋ยตราแมวเงินนะครับเดี๋ยวเราวันวันนี้เรามาดูกันว่าคุณภาพของปุ๋ยตราแมวเงินเนี่ยเป็นกันอย่างไรบ้างทำไมต้องเป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับถึงจะคุณภาพที่ทางร้านไทยเจริญเรา แนะนำแล้วก็รับประกันคุณภาพนะครับครับก็มาเข้าสู่เรื่องของการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปีที่เป็นข้าวดอหรือข้าวเบากันเลยนะครับครับสำหรับข้าวนาปีนี่ก็คือเป็นข้าวที่ไวต่อช่วงแสงนะครับก็คือปลูกตั้งแต่เดือน เมษามีบางพื้นที่นี่เริ่มหว่านไปแล้วนะครับทั้งหว่านทั้งดำ พฤษภามิถุนากรกฎานะครับปลูกเดือนไหนก็ได้ก็จะมาเริ่มตั้งท้องพร้อมๆกันนะครับ ที่ต้นเดือนกันยายนหรือว่าประมาณกลางเดือนกันยายนแต่ว่าใส่ปุ๋ยนี่ก็คือใส่ช่วงนี้เลยนะครับวันนี้วันที่เก้า เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นช่วงต้นเดือนวันที่นี้ก็คือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการใส่ปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยมานในข้าว พันธุ์เบากันหรือว่าข้าวดอกันนะครับสายพันธุ์ข้าวเบาที่นิยมในทางอีสานหรือทั่วประเทศเลยที่นิยมกันสูงสุดก็คือเป็น มะลิสิบห้าหรือว่ากขสิบห้านั่นเองนะครับอันนี้จัดเป็นข้าวเบานะครับส่วนมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและกขหกแล้วก็ตระกูลนั่นเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่จะเป็นใส่หลังจากนี้อีกประมาณสักสิบวันถึงสิบห้าวันค่อยใส่กันนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเจาะจงเรื่องของกขสิบห้าอย่างเดียวนะครับสำหรับกขสิบห้านี่จัดเป็นมะลิเบานะครับมะลิเบานะมะลิมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับก็คือมะลิเบาคือกขสิบห้าและมะลิหนักกขหนึ่งศูนย์ห้าตัวนี้ต้องรอปลายเดือนค่อยใส่กันเลยนะครับครับสำหรับมะลิเบาตอนนี้นะครับเราจะต้องทำการใส่ปุ๋ยรับท้องกันแล้วในระยะนี้นะครับเราจะเน้นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับสังเกตดูว่าตัวหน้านี่พอประมาณตัวตัวกลางต่ำแต่ก็ไม่ควรต่ำกว่าห้านะครับก็ควรจะห้าขึ้นไปแล้วตัวท้ายนี่หนักๆเลย ยี่สิบห้าก็คือสูตรนี้เลยนะครับ นี่นะครับสิบห้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ เนื่องจากในระยะนี้นี่ข้าวจะไม่ต้องการการเจริญเติบโตทางใบนะครับถ้าเราใส่สูตรเป็นพวกสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบห้า สิบห้า สิบห้านี่ข้าวมันจะเจริญทุกระยะเลยซึ่งในระยะนี้นี่ถ้าเราให้ข้าวเจริญเติบโตทางใบจนเกินไปเนี่ยข้าวจะไม่ค่อยได้น้ำหนักเพราะอาหารที่ผลิตออกมาได้ต่างๆนี่จะส่งไปเลี้ยงใบนะโดยพฤติกรรมของข้าวหรือของพืชทุกชนิดเลยจะดูแลใบก่อนดูแลดอกและดูแลผลเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวหน้าจนเกินสูงจนเกินไปนะครับข้าวจะเจริญเติบโตทางใบทำให้ข้าวนี่จะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วมีโอกาสจะล้มอันนี้ข้อที่หนึ่งสองนะครับน้ำหนักข้าวก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะระยะนี้เป็นระยะที่ต้องสะสมแป้งเป็นหลักเลยก็คือตัวโพแทสเซียมนั่นเองนะครับทีนี้จากเกษตรกรหลายท่านบอกว่าในดินเหนียวแล้วนี่มีโพแทสเซียมแล้วนี่ทำไมต้องใส่เข้าไปเยอะอีกนะครับในดินเหนียวนี่มีโพแทสเซียมนี่เป็นคุณสมบัติของดินเหนียวนี่ก็จริงแต่ยังไม่เพียงพอในระยะที่ข้าวกำลังตั้งท้องซึ่งมีความต้องการโพแทสเซียมนี่สูงมากสูงขนาดไหนสูงขนาดว่าทางดินไม่พออาจจะต้องไปเสริมทางใบอีกเข้าไปนะครับโดยเฉพาะข้าวใครที่งามทางใบเยอะๆตอนนี้นะฮะถ้ากอขอสิบห้าสูงมาระดับเอวแล้วนะครับพอมันตั้งท้องเสร็จนี่กว่าจะออกรวงได้มันจะสูงเกือบเท่าตัว โอกาสที่ข้าวจะล้มสูงมากเพราะฉะนั้นข้าวที่ใครที่งามมาแล้วครับยิ่งจำเป็นต้องใส่ตัวท้ายหนักๆตัวหน้ากดให้ต่ำเข้าไว้แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าทางดินยังไม่พอเราต้องอาจต้องเสริมทางใบเข้าไปช่วยด้วยนะครับอันนี้ก็ในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำทางใบนะครับวันนี้มาเรื่องของทางดินอย่างเดียวก่อนนะครับครับทีนี้สูตรที่เราแนะนำก็คือสำหรับข้าวที่งามปกตินะครับระยะนี้ก็อยู่สูงประมาณศอกหนึ่งศอกนิดๆกำลังถือว่าปกติแต่ถ้าใครสูงออกมาเป็นเม็ดแล้วเนี่ยถือว่าสูงหรือว่างามจนเกินไปนะครับตัวหน้าให้กดต่ำเข้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่เหมาะสมที่สุดเลยนะครับที่ทางร้านไทยเจริญเราแนะนำก็คือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยเหมาะสมที่สุดสำหรับข้าวที่งามปกติแต่ถ้าข้าวใครไม่ค่อยจะงามนะครับเนื่องจากปีนี้นี่ฝนฟ้าตกต้องไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเราสามารถบวกเข้ากับสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็คือสูตรการใส่ปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยมารในข้าวกอขอสิบห้าหรือเราเรียกกันว่าข้าวเบาหรือว่าข้าวดอกันนะครับครับทีนี้จากคำถามว่าทำไมต้องเป็นแมวเงินนะครับต้องเป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับแมวเงินเนี่ยก็จัดเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงระดับพรีเมียมของประเทศไทยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าทำไมต้องเป็นปุ๋ยตราแมวเงินแมวเงินป้ายเหลืองเนี่ยเป็นสูตรที่เหมาะสมสำหรับนาข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่า สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า แมวเงินเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าแกะกันเลยนะครับอันนี้แกะกันสดๆเลยนะครับ นี่ อ่ะทิ้งป้ายไว้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นแมวเงินป้ายเหลืองนี่นะครับ แกะกันสดๆให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอ่า ก็ดึงออกมาเลยนะครับตัวรัด อ่า ไอสีจังเลยนะครับนี่นะครับปุ๋ยตราแมวเงิน นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยนะครับ ปุ๋ยตราแมวเงินนี่ จัดเป็นปุ๋ย bulk blend หรือว่าปุ๋ยผสมนะครับปุ๋ยมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันคือปุ๋ย compound ในหนึ่งเม็ด นะครับมีธาตุอาหารครบส่วนใหญ่จะนิยมเป็น พื้นที่ในสวนเป็นหลักแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือปุ๋ยผสมพร้อมใช้ผสมเสร็จเลยหรือเขาเรียกว่าปุ๋ย bulk blend กันนะครับแมวเงินเราจัดเป็นปุ๋ยผสมเสร็จพร้อมใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสีหลากสีมากเลยนะครับนี่เราจะเห็นนี่คือ หลากสีเลยนะครับสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านี่จะประกอบด้วยโพแทสเซียม ยูเรีย นะครับนี่ก็คือหลากสีทั้งหมดเลยนะครับฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็ตัวเติมเต็มแล้วก็อาหารเสริมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเสียเวลาผสมไม่ต้องไปเอาแม่ปุ๋ยยูเรียสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ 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 หกสิบมาทำการผสมนะครับซึ่งสัดส่วนอาจจะได้ไม่เหมาะสมแต่ว่าปุ๋ยตราแมวเงินเนี่ยเป็นปุ๋ย ผสมเสร็จพร้อมใช้เปิดมาจกหวานจกหวานได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาผสมนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับส่วนที่เราเติมเต็มเข้ามานี่ซึ่งมีความแตกต่างจากปุ๋ยผสมเองนะครับปุ๋ยผสมเองเนี่ยได้เฉพาะตัวแม่ปุ๋ยเป็นหลักแต่แมวเงินเนี่ยมีอาหารเสริมนะโดยเฉพาะป้ายเหลืองที่เราใส่ขึ้นมานี่สำคัญเอามากๆนะครับเราใส่ทั้งธาตุอาหารที่จำเป็นในข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นกำมะถันแมกนีเซียมนะครับแล้วก็หลายตัวเลยนะครับนี่ก็คือปุ๋ยผสมเสร็จที่พร้อมใช้เลยเกษตรกรไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำการผสมอีกนะครับอ่านี่นะครับ นี่แหละถึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องเป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับซึ่งเกษตรกรให้การตอบรับในเขตกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดไม่ต่ำกว่าสิบปีไปแล้วนะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับปุ๋ยดีที่เกษตรกรให้การยอมรับนะเขียวทน เขียวนานเขียวใบตั้งนะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับก็เป็นปุ๋ยที่เกษตรกรให้การตอบรับทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังนะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของข้าวนาปีนะครับในช่วงของ ปุ๋ยรับของเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะได้ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ที่สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ขอนแก่นจนถึงยะโสเลยนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยะโสธรแล้วก็สาขาไกลที่สุดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไทยเจริญอุตรดิตถ์นะครับก็นี่คือมีกันทุกสาขาแล้วก็ไปสอบถามกันได้หรืออยากมาที่สาขาหลักนะเจอกับเฮียอุ๊ดนะก็บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับส่วนช่องทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอ้ายเต้าหนวดนะครับก็สามารถติดต่อกันมาได้แหบหมานพันข้าวนะครับนี่เป็นกลุ่มเครือข่ายของร้านไทยเจริญพาณิชย์กันได้สำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำปุ๋ยตราแมวเงิน ในช่วงรับท้องในข้าวนาปีไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow.